หลักสูตรภาษาฝรั่งเศสม.รังสิตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับหลักสูตรสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีระยะเวลานะครับศึกษาทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ4 ปี หลักสูตรนี้นะครับจะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่เรียนภาษาฝรั่งเศสมาแล้วในระดับมัธยมศึกษา หรือ ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมาก่อนก็ได้นะครับในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับหลักสูตรของสาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสนั้นได้ปรับปรุงใหม่นะครับเนื้อหาของรายวิชานั้นจะเป็นเนื้อหาที่จะ นำพานะครับแล้วก็พัฒนานักศึกษาทุกคนนะครับให้ก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราก็จะมีรายวิชาภาษาฝรั่งเศสนะครับเพื่อการทำงานนะครับมีวิชาการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมฝรั่งเศสไทยนะครับหรือจะเป็นนะครับวิชาเฉพาะด้านต่างๆเช่นภาษาฝรั่งเศสด้านการท่องเที่ยวภาษาฝรั่งเศสเพื่อการโรงแรมนะครับภาษาฝรั่งเศสเพื่อการอาหารนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับหลักสูตรของวิชาภาษาฝรั่งเศสนั้นเราต้องการที่จะมุ่งพัฒนานักศึกษานะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับบัณฑิตในการทำงานนะครับ
ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสในระดับมัธยมมาก่อน จะเข้าเรียนที่สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศสม.รังสิตได้ไหมคะ
ไม่เคยเรียนมาก่อนใช่ไหมครับจากมัธยมศึกษาอยากจะบอกว่าเรารับนักศึกษาเข้ามาเรียนได้ทุกคนครับถึงหนูจะไม่มีพื้นภาษาฝรั่งเศสหรือเคยเรียนมาแล้วนะครับเรารับทุกคนนะครับในตอนปีหนึ่งนักศึกษาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับคือกลุ่มที่เคยเรียนมาแล้วก็ไม่เคยเรียนมาใช่ไหมครับเราจะเรียนแตกต่างกันนะครับเราจะเริ่มใหม่หมดเลยให้กับนักศึกษาที่ไม่เคยเรียนวิชาภาษาฝรั่งเศสมาคนที่เคยมาเรียนมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะพัฒนาต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราจะมีกลยุทธ์ครับที่จะ รวมนักศึกษา2กลุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะสามารถมาเรียนด้วยกันในตอนปี 2 แล้วก็เดินนะฮะไปในอนาคตเพื่อจะพูดภาษาฝรั่งเศสแบบปังๆกันเลยครับ
จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ชาวฝรั่งเศสหรือเปล่าคะ
Oui, bien sûr. Dès la première année, je vais vous aider à comprendre les Français et à parler comme les Français. Très rapidement, vous pourrez communiquer avec vos amis français et vous pourrez travailler avec les francophones du monde entier.
แล้วมีกิจกรรมอะไรให้นักศึกษาได้ทำบ้างคะ
กิจกรรมอะไรให้นักศึกษาทำบ้างครูอยากถามหนูว่าเราพร้อมไหมครับกิจกรรมในภาควิชาภาษาฝรั่งเศสของเรานะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับเป็นทั้งกิจกรรมที่จะส่งเสริมนักศึกษานะครับภาษาฝรั่งเศสเลยหรือกิจกรรมนะครับที่มุ่งเน้นนะครับไปทางด้านอาชีพเลยครับเรามีการเข้าค่ายนะครับค่ายเรานี้ก็มีเยอะแยะมากมายเป็นค่ายรับน้องค่ายภาษาฝรั่งเศสหรือค่ายภาษาฝรั่งเศสนานาชาติหรือว่าค่ายเดเต้นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจาก AUF อีกทั้งนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับในการทำกิจกรรมนะครับในชั้นเรียนนอกชั้นเรียนเรามีการบูรณาการนะครับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆนะครับ เทศกาล Pâques Chandeleur นะครับหรือว่า Noël มีเยอะแยะมากมายนะครับหรือคนที่ชอบนะครับในการ ทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นมหกรรมภาษางาน Vive le Français นะครับหรือว่ากิจกรรมการแข่งขันต่างๆลูกหนูอะพร้อมไหมครูอะพร้อมเราอะจะผลักดันทุกคนเลยครับฉะนั้นมาเรียนที่ม.รังสิตนะครับภาควิชาภาษาฝรั่งเศสเรามีกิจกรรมที่จะ offer ให้หนูตลอดทั้งปีเลยครับ
มีโครงการไปต่างประเทศสำหรับนักศึกษาเอกฝรั่งเศสม.รังสิตไหมคะ
ครับสำหรับภาควิชาภาษาฝรั่งเศสนะครับเราก็มีความร่วมมือนะครับ กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับทั้งในทวีปเอเชียนะครับแล้วก็ยุโรปนะครับสำหรับโครงการนะครับที่จะ ช่วยนะครับให้นักศึกษาได้มีโอกาสไปเรียนยังต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีโครงการนะครับแลกเปลี่ยนนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นไปแลกเปลี่ยน1ภาคการศึกษาหรือ เป็น1ปีการศึกษาก็ได้นะครับณมหาวิทยาลัยฮานอยหรือมหาวิทยาลัยเกินเทอนะครับประเทศเวียดนาม เมื่อนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่4เนี่ยนะครับทางภาควิชาก็มีโครงการความร่วมมือนะครับกับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็สถาบันนะครับการอาหารของปารีสนะครับเพื่อจะเอื้อนะครับแล้วก็ ช่วยนักศึกษานะครับที่สนใจไปฝึกงานนะครับยังประเทศฝรั่งเศสนะครับ
แล้วนักศึกษาเอกฝรั่งเศสสามารถไปฝึกงานที่ไหนได้บ้างคะ
หลักสูตรของเรามุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาสู่การประกอบอาชีพในอนาคต เราจึงผลักดันให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการต่างๆที่ใช้ภาษาฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชน Chambre de Commerce Alliance Française นะคะ หรือบริษัทที่เป็นภาษาฝรั่งเศส บริษัทตัดต่อภาพยนตร์เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นสายการบิน Lufthansa Qatar Airways Air France หรือการบินไทย และอีกอย่างหนึ่งในด้านการท่องเที่ยวก็จะมี นักศึกษาสามารถฝึกปฏิบัติงานได้ในโรงแรมคลับเมดภูเก็ตซึ่งเรามีความร่วมมือระหว่างกันนะคะ นักศึกษาจะได้ฝึกภาษาฝรั่งเศสแน่นอน หรือจะเป็นโนโวเทลก็ได้นะคะ อีกทั้งยังมีบริษัททัวร์นำเที่ยวนะคะ ทัวร์เอเชียที่เรามักจะส่งนักศึกษาไปฝึกปฏิบัติงานจริงๆที่นั่น และยังมีองค์กรอื่นๆ หน่วยงานอื่นๆ อีกมากมายที่ นักศึกษาของเราได้ไปฝึกงานมาแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะผลักดันให้นักศึกษาก้าวสู่เส้นทางการประกอบอาชีพในอนาคตอย่างแท้จริงค่ะ